เนี่ย อ่า อ่าอ่า เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
โอ้ยอยากเอากลับบ้าน
หมายเลขต่อไปครับ
หมายเลขต่อไป เก้าสิบสี่ ค่ะ นายวิชาญแสนราชาจากบียูขอนแก่นค่ะ
เชิญฮะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้เย่ Come on และนี่คือหมายเลขเก้าของเรานะครับคนที่เก้า
เก้าสิบสี่ค่ะคนที่เก้าแล้วนะคะ
คนที่เก้าแล้วนะฮะ และนี่คือคนสุดท้ายครับพี่เจี๊ยบ
หมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบห้า